ทุกวันนี้กัสส่งเสื้อผ้าซักค่ะ ทุกครั้งที่ได้กลับมาเสื้อก็พังบ้าง สีซีดลงบ้าง แถมด้ายรุ่ยอีก กัสก็เลยลองตัดสินใจศึกษาแล้วก็ซื้อเครื่องนี้มาเลยค่ะ LG Dual Inverter Heat Pump อบเสร็จเนี่ยสามารถใส่ได้เลย เพราะเครื่องนี้ช่วยลดรอยยับ และช่วยถนอมเสื้อผ้าของกัสทุกตัวเลยค่ะ
เสื้อผ้าเนี่ยเป็นแหล่งสะสมของฝุ่น แล้วก็สิ่งสกปรกเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็น ผมเลยอยากจะแนะนำตัวนี้เลยครับ เครื่องอบผ้า LG Dual Inverter Heat Pump ที่มีโปรแกรม Allergy Care สามารถขจัดสารก่อภูมิแพ้และไรฝุ่นต่างๆ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะสะอาดหอมสดชื่น และยังแห้งไวพร้อมใส่เลยด้วยครับ
ยิ่งซักตอนฝนตกแบบนี้นะคะ กลิ่นอับมาแน่ ๆ เลยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ด้วย LG Dual Inverter Heat Pump เพราะนอกจากจะช่วยลดรอยยับของเสื้อผ้าแล้ว ยังช่วยลดกลิ่นอับได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะเครื่องอบผ้าเครื่องนี้เลย LG Dual Inverter Heat Pump ค่ะ